เผยเครื่องมือในห้องพระธัมมชโยช่วยชะลอความแก่ ราคาหลายสิบล้าน หายากในเมืองไทย จากกรณีเจ้าที่เข้าค้นวัดพระธรรมกาย โดยมีการตรวจค้นห้องต่างๆในวัด ซึ่งมีภาพหนึ่งที่พบว่าเป็นเตียงและมีเครื่องขนาดใหญ่ในห้อง โดยในโลกออนไลน์มีการแชร์ข้อความจากสมาชิก เฟซบุ๊ก วิลังลอง ทัพพลังสี ซึ่งแจกแจงว่าเครื่องดังกล่าวเป็นเครื่องมือที่ใช้เพื่อทำให้ผิวพรรณแต่งตึง ดูอ่อนกว่าวัย ซึ่งมีราคาหลายสิบล้านบาท โดยระบุว่ามี hyperbaric chamber ด้วย ขนาดโรงพยาบาลหลายแห่งยังไม่มีใช้เลยค่ะ เป็นออกซิเจนแรงดันสูง ออกซิเจนในกระแสเลือดจะเข้มข้นกว่าแบบสูดดมธรรมดา ต้องมีหมอพยาบาลโดยเฉพาะ และมีบริษัทเดียวที่ขายในไทย ที่เห็นในรูปเป็นแบบ monoplace เข้าไปได้คนเดียว ใช้รักษาแผลเรื้อรังที่เท้า และช่วยให้ผิวพรรณเต่งตึง ดูอ่อนกว่าวัย โรงพยาบาลความงามบางแห่งจึงนำมาใช้เพื่อชะลอความแก่ ราคาอย่างต่ำๆก็ สิบห้า ล้านขึ้นไป ถ้าเปิดคอมพิวเตอร์ดูการรันเครื่อง ก็จะพอบอกได้ว่าใช้งานครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ คงใช้ส่วนตัวเพื่อรักษาแผลที่เท้า ไม่ได้ใช้ร่วมกับคนไข้คนอื่น ห้องที่อยู่ในภาพนี้น่าจะเป็นห้องที่ธัมมชโยใช้จริง เพราะ hyperbaric chamber หนักเป็นตัน เคลื่อนย้ายลำบาก ห้องที่เอาเครื่องนี้ไว้ ไม่น่าจะใช่เป็นห้องนอน แค่มาครั้งคราวตอนเข้า chamber เพราะคงไม่มีใครเอา hyperbaric chamber มาวางไว้ในห้องนอนแน่ แสดงว่าห้องนี้แค่รักษาเฉยๆ ธัมมชโยต้องนอนที่อื่น ดี เอส ไอ จึงต้องค้นหาต่อไป อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆ ที่เรานำมาฝากคุณทุกวัน